มีบ่หลาย ยี่สิบห้าตัว แกะ สี่ตัวผู้สองแม่สอง นอกนั้นแพะ เป็นสัตว์เศรษฐกิจ ที่กำลังน่าสนใจอยู่ตอนนี้ เลี้ยงง่าย เนี่ยล้อมไว้ มีหยังก็เอามาล้อมไว้เนาะ ก็สังเกตจากตรงนี้เป็นสแลนดำ จริงๆมันก็หมุนอยู่ แต่ว่า เราก็ค่อยๆเฮ็ดไป เมื่อย เมื่อยอยู่ เฮ็ดผู้เดียว ก็ พ่อก็ เฮ็ด ซอยทางหน้า ทางสแลนดำผมก็ตีทางนี้ ทางพู้นน่ะ ฮะ เฮ็ดสามคน พ่อกับแม่แล้วก็ผม แต่ว่าก็ ผมก็เป็น ตัวหลักเฮ็ดฝั่งนั้น เมื่อยตัดไม้ ถ้ามีเลื่อยนี่เลื่อยเลื่อยยนต์นี่ เร็วแล้วได้เร็วแล้วเร็ว เพราะว่า ไม้เราก็มีไม้ยูคาเราปลูกไว้ เห็นบ่ต้นยูคาสามารถเอาลงได้เบิด นี่หญ้าแพงโกลาเนาะมัน มัน ไถบ่ดีปานใดมันบ่ได้ไถเป็นตมมันก็เลยมีหญ้าอื่นเกิดขึ้นมานำ เนี่ยอันนี้บ่แม่นแพงโกลาหญ้าอื่นเกิด แต่ว่าก็มีแพงโกลาแซมอยู่